กินเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ไปที่อื่นแล้วกันเพราะว่าที่นี่ไม่มี
เฮ้ย ไปแล้ว
นี่พี่วงนี้แหละที่หนูบอกอะดังมากใน TikTok เนี่ย
ผ่านด่านได้ยังไงวะไอ้เหี้ย
ชอบมาก
เอานี่งานประกวดไก่ชนเหรอ
โชคดีนะเนี่ย
มุยฟรีรัม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะ
เมื่อกี้พูดอะไร
เปิดโปรดเปิดเพลงมาคะแนนแม่
ทำไมเขาดูไอ้อายอะครับ
มุยปรีไพรโครปรัม
โอ้โห
โอ้โห
สมมติ
โตโตไว้ในใจในไม่ได้
สมมติโต
ไว้ที่ใจไม่ไหว
ให้เอาไปไหน เอามาไว้ไว้ จะรีบเอาไปตลาดไทย สมมติ
โตโตไว้ในใจในไม่ได้
สมมติโต
ไว้ที่ใจไม่ไหว
ให้เอาไปไหน เอามาไว้ไว้ จะรีบเอาไปตลาดไทย
เคยได้ยินนะเคยได้ยินนะเอาเขาดังนะใน TikTok อ่ะ เออชอบใช่ไหมลูก
ชอบมาก